บุญทอดเทียน
เรียนท่านจักรพันธ์ทองอ่ำนะครับนายอำเภอโนนสัง
บ้านหาดโนนยาว
ท่าน นายกอบตโคกใหญ่นะครับ
จุดรับต้นเทียน
ท่านรองนายกปัดศรีหนองโคตรนะครับท่านประธานสภาสมยศอุประท่านสจสำราญนะครับสจเขตอำเภอโนนสัง
ช่วงนี้กำลังเปิดงาน
ท่านคณะผู้บริหารอบตโคกใหญ่นะครับทางประธานสภาสมาชิกสภานะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวอำเภอโนนสังทุกท่านครับ
งานทอดเทียน พรรษา
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมบุญกับพี่น้องชาวอำเภอโนนสังนะครับซึ่งในแต่ละปีเราได้ตั้งงบประมาณสำหรับ สนับสนุนกิจกรรมบุญประเพณีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ งานของวัดวาอารามนะครับเราก็ได้จัดนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ
อันนี้โรงทาน ประจาในงาน ทอดเทียนในบริเวณวัด
ก็ขอขอบคุณนะครับท่านวุฒิพงศ์ดรวุฒิพงศ์สิริสถิตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
เป็นประเพณีทางอีสานเป็น บุญทอดเทียนพรรษาเพื่อ
ได้พบปะนะครับหวังว่าปีหน้านะครับท่านก็คงจะได้สนับสนุนนะครับ
เชื่อม ความสัมพันธไมตรีแต่ละหมู่บ้าน
งบประมาณเพื่อในการจัดงานประเพณีในครั้งต่อไปนะครับก็ ถือว่าร้องสารพันนะครับเรามาที่จุดลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะมารับใบสมัครนะครับทั้งขับร้องสารพันนะครับแล้วก็
โอ้ตกแต่งได้สวยงาม
ร้องเพลงนะครับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับเราจะมีใบสมัครนะครับ
เพราะบ้านนี้เป็นบ้านบ้านติดกับเขื่อนขึ้นกับบ้านทลาด
ให้ทุกท่านมา รับใบสมัครนะครับกรอกใบสมัครก่อนนะครับตอนนี้
น้ำล้อมรอบ ปีที่แล้วน้ำ
เรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินทั้งสองทั้งสองประเภทเนาะเรียนเชิญประชุมการ
อยู่หมองเย็นอยู่นี่น้ำเพียงเอิก น้ำท่วมแห้ง
ชนทั่วไปประเภทเยาวชนนะครับแล้วก็การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับเราจะมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์อย่างเป็นทางการนะครับให้พวกเรา ได้ขับร้องจะแจ้งเกณฑ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับจะแจ้งเกณฑ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับหวังว่าการตัด
อันนี้สอยดาวการกุศล อันนี้สอยดาว
รางวัลยังหลายนะครับสอยดาวนะครับดื้อ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทหรือหนึ่งเซา
นี่จะสอยดาว น้ำเปิ่นจาก ลอยหนึ่ง
ครับตอนนี้นะ
เดี๋ยวรุ่นฉลากสอยดาว แปดสิบบาท ที่ได้ยังแน่
กล่องกล่อง
กล่อง กล่องเหรออ๋อกล่อง ไม่ไม่สองใบ ไม่สองอันเนี่ยร่วมกัน
ฮะ
อ้าวสอยดาวการกุศล เอาพระอาจารย์สอยแล้วเนี่ยพระอาจารย์เอาขึ้นให้เฮ็ดอีกเป็นกุศลอีก แห่ต้นเทียนแห่ต้นเทียน
ลูกมาถือเงินมาสั่นแม่ว่า แม่พุ่นแม่หนูกับพ่อผ้าเพิ่นแห่เถอะแม่ นี่เด้สายนี่เด้เนี่ยผู้ใดมากันกับผ้าเพิ่นมา ทีมงานอยู่ใส่แน่ แม่สุกแม่เฮี้ยงแม่ล่ำแม่หยัง แม่หยังบ่มีดอกเออนะครับพาพี่น้องเข้าบ้านไหนมากไก่แห่
ในศาลาการประเรียน
เข้าไปแล้วนะพี่น้อง
เหลือสี่ขั้นครับ อ้าวอบตอยู่ได้แล้วมาก็ซอยดาวน้ำมูเลยพระอบตก็เลย ได้ยัง โอ้ อบตผมเด่นได้กำไรแขนนะครับ ได้กำไรแขนอันหนึ่งนะครับป้าจะกี่ได้เป็นตีได้แน่เหลี่ยมยามยามอยู่ ไปหาซื้อบ่ได้ถ้านำลานท่องนั่นเด้อ กำไรนั่น
อันนี้มองมองมองทอดเทียนมันบ่เนี่ย โอ้มองถวายต้นเทียน ครับผม อันนี้วัด วัดติดกับ กับเขื่อนเลย อันนี้เขื่อนอุบลรัตน์ นี่เขื่อน นี่น้ำอยู่ใกล้ๆนี่ ปีวังหันนี่น้ำอยู่มองนี่ ท่วมหัวเลยมองเห็นที่ตอนนี้อยู่เดินวัดนี่ น้ำมันมาแห้งปีที่แล้ว อันนี้น้ำ นั่นหนาเขื่อนเรื่องเห็นเห็นคู่เขื่อนอยู่ กันหนาเขื่อนมันก็จะปล่อย เฮ็ด ไฟฟ้า ของเขื่อนอุบลรัตน์ผลิตไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า
หน้าเขื่อน อันนี้บ้านหาดโนนยาว ใกล้ๆกับหน้าเขื่อน
เห็นมาทางการส่ง นั่นเขาแต่เฮพร้อมกัน อันนี้จากหนองคุณจันทาง ตับผู้เก้าสามบาท
บรรยากาศในงาน
โอ้ขอบพระคุณหลายๆคุณแม่
ในการสมัครนะครับ
หมู่หกตำบลสิบสามอำเภอโนนสัง เนาะอัน ฝนตกแห้งไงคือว่าอันหาน้องใหม่มาฝากนั่นแหละ อันนี้มาจากใสครับคุณแม่ ว้าวหัวขวานี่ท่านนี่แหม่อยู่หัวขวานี่แหละครับ
ครับผม
หัวขวาบ้านเฮาโนนสังนะครับตำบล ตอนนี้หลวงพ่อบ้านเดียว ครับขอบคุณหลายเอาทีมงานนะครับจะพร้อมนะครับเพราะก็จะได้เปิดแห่ท่านนะครับผม ส่วนหนึ่งอยิ่ใส เอาเอาเวทีนี่แห่ อันอ้วนขอเวทีนี่แห่อันกระหลำอีกชุดหนึ่งนะลูกให้มันดูเจ้าก็บอกว่าพ่อมันดูแต่เด้อวางสิ่งผมก็จะได้เลย
โอ้ต้นเทียน บ้านน้องเห็ดแอ สาธุ